สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวนะครับ ก็จะมารีวิวหูฟังไร้สายจากทางแบรนด์ Eaker ในรุ่น T สิบห้า S นะครับ เป็นหูฟังไร้สายเนี่ยที่ผมทดลองใช้เองมาแล้ว คืออาการคือเสียงมันไม่ดีเลย์เลย และก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ไมค์ชัด รับเสียงได้ดังนะครับ คุยไมค์รู้เรื่องแน่นอน และคลิปนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนสินค้าจากทางร้านเลติน่าเช่นเคยนะครับ ที่ได้ส่งสินค้าตัวนี้มาให้ผมได้ลองเล่น และใช้ประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนที่จะรีวิวจริงนะครับ เรามาเริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ ว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับ อันดับแรกเราจะได้ตัวเคสของตัว Eaker T สิบห้า S นะครับ แล้วก็จะมีตัวหูฟังนะครับข้าง L ข้าง R เนาะ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี จุกสำรอง สอง ขนาด แล้วก็จะมีเป็นคู่มือ Manual User นะครับ และส่วนจุกเนี่ยอีกคู่หนึ่งก็จะอยู่ในตัวหูฟังเรียบร้อยแล้ว เท่ากับว่าตัวหูฟังมีจุกทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ เล็กกลางใหญ่นั่นเอง เราเริ่มจากตัวเคสก่อนเลยนะครับ ตัวเคสเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีการเคลือบด้านทำให้เวลาเราสัมผัสไปแล้วเนี่ยลดรอยนิ้วมือนะครับ วัสดุเนี่ยมีความแข็งแรงและก็หนามาก มาพร้อมหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับ บอกสถานะทั้งการชาร์จข้างซ้ายข้างขวา และก็ตัวแบตเตอรี่ของเคสที่คงเหลืออยู่ว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองส่วนตัวเคสนั้นเนี่ยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับสมาร์ทโฟนได้นะครับ หมายความว่าจะเรียกว่าเป็นแบตสำรองก็ไม่เชิงนะ แต่ให้เรียกว่าแชร์แบตเตอรี่แล้วกัน เพราะว่าแบตมันเล็กมากนะครับ ไม่แนะนำให้ชาร์จมือถือแบบแทนแบตสำรองเลย เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันมีแบตเตอรี่แค่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ วิธีการแชร์แบตให้มือถือง่ายๆครับ เราเอาสาย ยู เอส บี ที่เรามีครับ แล้วก็มาเสียบกับตัวเคสตัวนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ เสียบกับสมาร์ทโฟนเรา แค่นี้ฮะ มันก็จะขึ้นสถานะชาร์จแบตเตอรี่เลย กรณีเนี้ยนะครับ ผมให้ชาร์จได้ในกรณีที่แบตสมาร์ทโฟนเราหมดเหลือศูนย์แล้วเราจำเป็นต้องกระตุ้นแบตให้ขึ้นมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง แต่ถ้าจะมาชาร์จแบตสำรองแบบแทนแบตสำรองเลยเนี่ย ผมแนะนำว่าให้หาให้หาแบตสำรองดีกว่า เพราะว่าตัวเคสเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีแบตแค่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ถ้าเราชาร์จมือถือยาวๆเนี่ยแน่นอนครับแบตตัวเคสหมดก่อนที่มือถือจะเต็มแน่นอนครับ เพราะว่าแบตมือถือเล็กกว่า และถ้าหากเคสตัวนี้แบตหมดนะครับเราก็ชาร์จไฟกลับเข้าเคสด้วยสายไมโคร ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้ด้านข้างนี้นะครับก็จะมีช่องเสียบอยู่ก็ชาร์จเข้าไปได้เลยนะครับรวมถึงตัวนี้นะครับมีฝาเปิดปิดเป็นแบบแม่เหล็กแรงสูงนะครับนี่ฮะแม่เหล็กยาวทั้งแถบตรงนี้เลย อันนี้ก็เวลาเปิดปิดแล้วเนี่ยแน่นแน่นอนนะครับไม่มีขยับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเขย่านี่ฮะ ไม่มีแบบเขย่าหรือว่าอะไรเลย ตัวเคสก็ยังแบบคงสถานะชาร์จปกติหูฟังไม่มีดิ้นหลุดแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะเปิดฝาแล้วก็ลองเขย่าหูฟังก็ได้ฮะ นี่ฮะหูฟังไม่มีหลุดนะฮะไม่มีขยับไม่มีหลุดออกจากการชาร์จแต่อย่างใดตัวเคสนะครับกลับไปชาร์จหูฟังได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับหมายความว่ากรณีหูฟังระแบตหมดเนี่ยสามารถเก็บลงเคสเนี่ยชาร์จต่อได้อีก ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับเพียงพอต่อการใช้ หนึ่ง วันแน่นอนเพราะว่าคงไม่มีใครใส่หูฟังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะเผลอๆเนี่ยตัวเคสเนี่ยเราถ้าคนใช้หูฟังวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้ที สามสี่ วันเลยมาที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับตัวหูฟังเนี่ยออกแบบมาได้เข้ากับสรีระของใบหูนะครับเราสังเกตดูว่าตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีการโค้งรับต่างๆนะครับเพื่อรับสรีระใบหูนั่นเองมาพร้อมการสั่งงานแบบสัมผัสที่ตัวหูฟังนะหมายความว่าตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี้ย สังเกตดูตรงกลางเนี่ยที่เป็นเงาๆใช่ไหมฮะตรงปลายนิ้วผมเนี่ยตรงนี้นะครับคือจุดรับการสัมผัสทั้งหมดนะครับตัวนี้กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับหมายความว่ากันละอองน้ำกันเหงื่อได้เต็มที่เลยครับกันละอองฝุ่นกันฝุ่นเข้าแต่แช่น้ำไม่ได้นะครับอันนี้ระวังด้วยเพราะว่าการแช่น้ำเนี่ยมันต้องอยู่ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองแล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับและถ้าหากแบตเตอรี่หมดอย่างที่บอกครับก็เราเก็บลงเคสปุ๊บ ก็ชาร์จต่อได้อีก ห้าถึงเจ็ด รอบสบายๆเลยมาเริ่มใช้งานตัวหูฟังกันนะครับอ่าวิธีง่ายๆนะครับสมมุติเราเก็บลงเคสหูฟังปิดอยู่นะครับนี่ฮะการปิดลงเคสนี่ฮะการเก็บลงเคสนะครับหูฟังก็จะปิดตัวอัตโนมัตินะครับเมื่อเราหยิบออกจากเคสปุ๊บสังเกตดูนะครับไฟมันก็จะกระพริบเห็นไหมฮะอันนี้หมายความว่าเปิดเครื่องเรียบร้อยครับแล้วก็วางหูฟังไว้แป๊บหนึ่งเนาะ เราเข้ามาที่ Bluetooth Smartphone นะครับรอสักครู่หนึ่งให้มันค้นหาอุปกรณ์อื่นแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเจอ ที ดับเบิลยู เอช T สิบห้า เอส นะครับเรากดเชื่อมต่อเลย เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่นะเรามาที่ตัวหูฟังนะครับหลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานปุ่มต่างๆฟังก์ชันต่างๆนะครับแตะหนึ่งครั้งข้างใดข้างหนึ่งนะครับเป็นการ pause play play นะครับ นี่ฮะฮะสังเกตตรงลูกเล่นนะครับ เหมือนกันนะครับข้างซ้าย ข้อดีของตัวนี้การสัมผัสไปแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ลั่นเร็วนะครับข้อดีคือมันทำให้เกิดอาการลั่นได้ยากนั่นเองเราต้องสัมผัสเต็มๆแตะสามครั้งข้างขวานะครับหรือข้างซ้ายก็ได้นะครับเป็นการเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะหรือ Siri นะครับเดี๋ยวกดดูนะครับหนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ Siri ขึ้นมาแล้ว วิธีเปลี่ยนเพลงนะครับแตะข้างขวาค้างสามวินะครับเป็นการเปลี่ยนเพลงถัดไปแตะข้างซ้ายค้างสามวิเป็นการกลับมาเพลงเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองแตะข้างขวานะครับเพื่อเปลี่ยนเพลงให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะก็จะเป็นเพลงถัดไปเลยแค่นี้เองครับแล้วก็แตะสองครั้งข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการโทรซ้ำหรือว่าโทรสายอ่าล่าสุดเนี่ยประมาณ สามสี่ สายแรกนะครับมันจะเป็นการสุ่มอันนี้อย่าเผลอกดนะถ้าแตะสองครั้งนี่คือซวยเลยเพราะว่าผมเคยลองเล่นดูแตะสองครั้งบางทีจะโทรหาสายล่าสุดแม่งไปโทรหาสายสามสายสี่เฉยเลยอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วก็วิธีการปิดเครื่องนะครับกรณีไม่อยากเก็บลงเคสก็แตะค้างห้าวินะครับในหูฟังเรามันจะพูดว่า power off มันก็จะปิดตัวลงอันนี้กดค้างห้าวินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ฮะเรียบร้อยแล้ว ก็คือไฟดับไปเรียบร้อยแล้วครับดับทั้งหมดเลยครับ แค่นี้เลยแล้วเราก็เก็บลงเคสชาร์จได้หรือว่าจะเก็บลงเคสชาร์จเลยก็ได้ไม่ต้องปิดเพราะว่าเดี๋ยวลงเคสชาร์จมันก็ปิดเอง auto อยู่แล้วแต่เมื่อลงเคสชาร์จเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราจะหยิบออกมาใช้ใหม่หูฟังมันก็จะติด auto อีกครับแค่นั้นเองแต่น่าเสียดายนะครับตัวนี้มันไม่สามารถเพิ่มลดเสียงที่ตัวหูฟังได้เราต้องไปเพิ่มที่สมาร์ทโฟนเอาเองอันนี้มันจะเป็นความลำบากเล็กน้อยนะครับเราก็ต้องคอยหยิบสมาร์ทโฟนมาเพิ่มเสียงลดเสียงเองตลอดแล้วก็ตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะถ้าเราสังเกตดูด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ข้าง L ข้าง R เขาจะไม่ใช้วิธีการสกรีนเหมือนหลายๆรุ่นนะครับเขาใช้วิธีคือการปั๊มลึกลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เกิดร่องเป็นสัญลักษณ์นะข้อดีคือถ้าเราโดนน้ำโดนเหงื่อโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่มีทางหลุดลอกหลุดร่อนได้เลยอันนี้ก็คือเป็นการใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆนะครับผม ส่วนจุกหูฟังนะครับก็จะเป็นจุกหูฟังแบบ half หรือแบบครึ่งนะครับเวลาใส่ไปในรูหูแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่แน่นเหมือน in-ear แบบเต็มสูบซะทีเดียว มันจะทำให้เกิดความสบายความโล่งเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่อุดอู้ แต่เวลาเราสะบัดหงสะบัดหัวเนี่ยหูฟังมันจะไม่มีการดิ้นหรือการหลุดนะ เพราะด้วย body ของมันเนี่ยทำออกมารับใบหูเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมจะ test ความ delay ของเสียงเจ้า T สิบห้า S ให้ฟังนะครับว่าเสียงเนี่ยมันไม่ดีเลย์จริงหรือไม่ อันนี้จะเป็นการ test เสียงผ่านการยิงปืนในเกม Call of Duty นะครับว่าเวลายิงอ่ะดีเลย์หรือเปล่านะครับแล้วก็หากยังไม่ชัวร์เนี่ยผมก็จะเปิดคลิป delay test ใน YouTube ให้ฟังนะครับว่าเสียงกับภาพเนี่ยมันไปพร้อมกันจริงๆ ตัวนี้ไม่ดีเลย์เลยจริงๆเท่าที่ผม test แต่ผมจะ test ผ่าน iPhone นะเพราะผมไม่มี Android
อันนี้จะเป็นการ test การยิงปืนในเกม Call of Duty นะครับ Mobile เนาะแต่ผมจะลองยิงให้ดูว่ามันมีความ delay มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งหรือว่าเล่นเล่นอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเล็งแล้วก็ยิงหนึ่ง เห็นไหมฮะ เสียงมันตรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเลยนะครับ อ่าหลังจากฟังเสียงในเกมมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะลอง test เป็นการ delay test นะครับว่ามัน delay มากน้อยแค่ไหน
เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ดีเลย์เลยจริงๆ จากการ test ครั้งนี้นะครับผม test ผ่าน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับเหมือนเดิมเลย เพราะว่าผมไม่แน่ใจด้วยฮะว่า Android ถ้าใช้จริงจะดีเลย์หรือเปล่า แต่เท่าที่ถามจากหลายๆคนนะครับ เพื่อนๆที่เคยยืมไปใช้ประมาณวัน สอง วันเนี่ยมันก็บอกว่ามันก็ใส่เล่นเกมได้ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงความดีเลย์เลย เพราะว่ามันก็เล่นเกมเป็นประจำมาอยู่แล้วเนาะส่วนแนวเสียงเจ้าตัว T สิบห้า S เนี่ยนะครับทำเสียงออกมาได้น่าประทับใจนะสำหรับผมคราวก่อนเนี่ย เอ็ม สิบ เนี่ยเบสมันจะเน้นกระแทกเสียงดีกลางชัดใช่ไหมแต่ตัว T สิบห้า S เนี่ยให้เสียงกลางที่ใสกว่าเบสไม่กระแทกเท่า เอ็ม สิบ แต่เบสเยอะกว่าเบสแน่นมีมวลหนักเบสลึกและมีมิติที่ดีกว่า เอ็ม สิบ มันไม่ใช่เบสกระแทกกระทั้นแบบ เอ็ม สิบ นะแต่มันมีความนุ่มลึกมีมิติที่สุดกว่า กลางเนี่ยทำออกมาได้น่าพอใจเลยไม่เด่นไม่หายอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับต่อมาจะให้ฟังเสียงไมโครโฟนนะครับว่าไมค์เนี่ยรับเสียงเป็นยังไงบ้างโดยการพูดไมค์ครั้งนี้ผมจะพูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับยังไงก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล test ฮัลโหล ฮัลโหล test สวัสดีครับ นี่คือเสียงที่ได้ยินจากตัวไมโครโฟนของหูฟัง Eaker T สิบห้า S นะครับ เสียงเป็นไงกันบ้าง ลองรับฟังกันดูเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
หลังจากที่ฟังไปแล้วลองตัดสินใจดูเลยนะครับว่าคุณภาพไมค์เนี่ยโอเคไหม เพราะว่าตอน test เนี่ยผมจะไม่ได้ยินเองนะครับ ผมจะได้ยินก็ต่อเมื่อตอนตัดต่อเลย ส่วนใครบ้างนะครับที่เหมาะกับเจ้าตัว T สิบห้า นี้นะครับ จะบอกว่าเหมาะกับกลุ่มคนที่ชอบเสียงเพลงแบบแนวออกไพเราะเบสเยอะแต่ไม่ได้กระแทกกระทั้นกวนใจนะครับ ฟังเพลงได้หลายแนว ไม่ว่าจะใส่ดูหนังเล่นเกมก็ถือว่าดีเลย เพราะว่าตัวเสียงเนี่ยมันไม่ดีเลย์จากการ test ผ่าน iPhone นะครับ ไม่ได้ test ผ่าน Android แต่อย่างใด เพราะว่าตัวส่วนตัวไม่ได้ใช้ Android อยู่แล้ว และก็กลุ่มคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ ด้วยรูปทรงที่มันเข้าใบหูกว่าหลายๆรุ่นนะครับทำให้เวลาใส่เนี่ยมันเกิดความกระชับมากกว่า หูฟังมันไม่ดิ้นหลุดง่าย ตอบโจทย์สายออกกำลังกายอย่างชัดเจนนะครับ รวมถึงกันเหงื่อได้ หายห่วงเลย ถ้าเรื่องเหงื่อไหลแบบเยอะๆ เวลาวิ่ง เวลาจ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ย หูฟังมันไม่พังแน่นอนนะครับ ส่วนราคาเจ้าตัว T สิบห้า เอส นี้นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โดยจะจำหน่ายที่ร้านเลติน่าตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ